ทุกท่านเคยกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาลหลังเกษียณไหมคะ ถ้าไม่ได้ทำประกันสุขภาพ หรือหลังเกษียณจ่ายประกันสุขภาพไม่ไหว แล้วเราจะทำยังไง วันนี้วิมีตัวช่วยค่ะ กับแบบประกันใหม่ล่าสุด Flexi Protection 99/20 สามารถเปลี่ยนวงเงินความคุ้มครองชีวิตเป็นค่ารักษาพยาบาลได้ในวัยเกษียณ มาดูความคุ้มครองกันค่ะ ในระหว่างอายุที่เริ่มทำประกันจนถึงอายุ 64 ปี จะได้รับความคุ้มครองชีวิต 100% ตามทุนประกันที่ทำไว้ คุ้มครองการเสียชีวิตทุกกรณี และเมื่ออายุครบ 65 ปีจนถึง 98 ปี สามารถนำทุนประกันชีวิตมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลได้ ได้ทั้งแบบผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก และถ้าหากเสียชีวิต บริษัทจะนำทุนประกันหักกับค่ารักษาพยาบาลที่เราได้ใช้ไปแล้ว ส่วนทุนประกันที่เหลือจะถูกส่งต่อไปยังทายาท ยกตัวอย่างทำทุนประกัน 1 ล้านบาท แล้วเราได้ใช้ค่ารักษาพยาบาลไปแล้ว 500,000 บาท ส่วนอีก 500,000 บาทที่เหลือจะถูกส่งต่อไปถึงทายาทหรือว่าผู้รับผลประโยชน์ในเล่มกรมธรรม์ที่เราระบุไว้ และเมื่ออยู่ครบสัญญาอายุ 99 ปี บริษัทจะนำทุนประกันหักกับค่ารักษาพยาบาลที่เราได้ใช้ไปแล้ว ส่วนที่เหลือเท่าไหร่ บริษัทจะคืนมาให้กับเราผู้เอาประกัน แบบประกันนี้ทำได้ตั้งแต่อายุ 30 วันจนถึงอายุ 45 ปี ทุนประกันเริ่มต้นที่ 500,000 บาท สูงสุดที่ 5 ล้านบาท มาดูตัวอย่างเบี้ยประกันกันค่ะสำหรับผู้ชายและผู้หญิงอายุ 30 ปี ทุนประกัน 500,000 บาท ผู้ชายเบี้ยประกัน 16,795 บาท ผู้หญิงเบี้ยประกัน 15,725 บาท ที่สำคัญเบี้ยตัวนี้คงที่ตลอดอายุสัญญา ลดหย่อนภาษีสูงสุดได้ 100,000 บาทสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถทักมาขอรายละเอียดเบี้ยประกันตามอายุของท่านเองได้เลยค่ะ